สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามข่าวสารเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า กันต่อสรุปการแข่งขัน แล้วก็สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ไทยกวาดมาอีก ห้า เหรียญนะครับ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ดุเดือดรับรองว่าสนุกแน่นอน รวมถึงมีหลายรายการที่เราเข้าชิงทองด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลย สรุปการแข่งขันอย่างมวยสากลสมัครเล่นนะครับ เราแพ้ทางด้านมองโกเลียไป สองต่อสาม นะน่าเสียดายนะครับซึ่งมวยสากลสมัครเล่นเราไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะสำหรับในรายการนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านจักรยานนะครับ เราก็เข้าอันดับที่ สิบเอ็ด ก็ไม่ได้เหรียญนะ ส่วน e-sport ต้องขอชื่นชมน้องๆทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยฟุตบอล วัน วี วัน ประเภทหญิง ซึ่งสามารถที่จะผ่านเข้าสู่ในรอบชิงเหรียญทองได้นะครับ ในรอบ semi-final ไทยเราน้องสุภาวดี สามารถเอาชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างซาราได้ สองต่อหนึ่ง ก็ทำให้เข้าสู่ในรอบชิงเหรียญทองได้สำเร็จครับ แล้วก็ประเภทชายนะครับ e-sport ฟุตบอล วัน วี วัน ในรอบ Quarter Final หรือว่ารอบ แปด คนไทยเราสามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ สองต่อศูนย์ เกมครับ น้องศิราวุธนั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ น้องศิราวุธก็สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ โดยที่เข้าสู่ในรอบที่เป็น semi-final แล้วก็มาเจอกับอิรักก็สามารถเอาชนะอิรักไปได้ สองต่อหนึ่ง เกม จนเข้าสู่ในรอบชิงเหรียญทองได้สำเร็จ จะมีดราม่านิดหน่อยนะ อันนี้แอดมินไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามุงกันแบบนี้นะครับคือหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทางด้านอิรักเนี่ยเขาประท้วงหรือเปล่า เพราะว่าชาตินี้ค่อนข้างประท้วงเก่งนะ คือเขาก็มองกันอย่างนั้น เพราะว่ามันดูวุ่นวายมากๆเลย ว่าไทยโกงไหมอะไรยังไงแบบไหน อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเหมือนกับมันดูชุลมุนวุ่นวายในช่วงของการแข่งขันของน้องทีมชาติไทยของเราก็คือน้องศิราวัฒน์นะฮะศิราวุธนะ ที่สามารถเอาชนะอิรักไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมเนี่ยเขาก็เลยมีอะไรวุ่นวายแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น แต่ทั้งนี้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ในรอบชิงเหรียญทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม e-sport ของไทยเราสามารถสร้างผลงานได้อย่างดีเยี่ยม โดยในการแข่งขันรอบชิงเหรียญทอง e-sport ประเภทหญิงนะครับ แข่งขันกัน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณชิงเหรียญทองกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งน้องสุภาวดีจะต้องชิงเหรียญทองกับซาอุนะซาอุนี่ชื่ออะไรเนี่ย อับดูลาซิสนะฮะ ประมาณนี้ก็มาดูกันนะครับ น้องสามารถที่จะพิชิตเหรียญทองได้หรือไม่ แล้วก็ประเภทชายนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที รอบแข่งขันชิงเหรียญทองไทยเราจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียนี่ก็เก่งไม่เบาเหมือนกัน e-sport นะมาติดตามให้กำลังใจน้องๆกันครับก็แข่งชิงเหรียญทองเนี่ยเร็วๆนี้แหละนะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตสรุปผลการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อมาฟุตซอลไทยยังสามารถชมเชียร์ได้ในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้นะครับ ก็ ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยจะเจอกับอิหร่านวันนี้ค่อนข้างที่จะเจอทีมแข็งแกร่งนะ ก็มาชมเชียร์ให้กำลังใจการฟุตซอลเราก็ยังพอมีลุ้นอยู่ส่วนมวยไทยก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับมาดูสรุปกันเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังว่าเราได้กี่เหรียญนะครับที่แน่ๆได้เข้าชิงห้าทองแต่ว่าเราพลาดไปหนึ่งทองแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้นะครับเราก็ยังมีเหรียญที่เป็นเหรียญทองสำหรับการไหว้ครูของมวยไทยอยู่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุป ต่อจากนี้นะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเทควันโดเราน่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะอย่างเช่นรุ่นหกสิบสามกิโลกรัมหญิงนะครับเราก็แพ้ไปในรอบ quarter final ไปหนึ่งต่อสองเกมแพ้ให้กับจีนไปเสียดายมากๆเลยตอนนี้เหลือปะทะกับเกาหลีใต้ในรอบสิบหกคนนะครับรอบสิบหกทีมนะก็เป็นอ่า mix team นะครับก็เหลือแค่หนึ่งเหรียญก็มาดูกันว่าเทควันโดจะเก็บเพิ่มได้หรือไม่นะครับส่วนเรื่องของ table tennis นะครับกำลังแข่งขันเลยวันนี้วันแรกนะก็ถือว่าดุเดือดไทยเราก็กำลังทำผลงานได้อย่างดีนะครับโดยที่ในประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม J ไทยเอาชนะคูเวตไปสามต่อศูนย์เกมแล้วก็ประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม S ไทยเอาชนะ บังคลาเทศไปสามต่อศูนย์เกมน้องนิมิตนะครับแล้วก็อีกหลายคู่ตอนนี้กำลังทำการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตสรุปผลการแข่งขันให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูเหรียญที่ น้องๆทัพนักกีฬาไทยทำได้วันนี้ได้มาตอนนี้นะครับณเวลานี้คือแอดมินทำคลิปประมาณ สิบเก้านาฬิกาก็ประมาณ อ่าห้าเหรียญนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองเหรียญทองสองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงได้มาจากมวยไทยทั้งหมดเลยนะครับสำหรับที่เราคว้าเหรียญรางวัลมาได้ในวันนี้แต่ว่ายังไม่หมดนะแน่นอนว่ามีเพิ่มแน่นอนนะครับก็ได้มาจากมวยประเภทมวยไหว้ครูนะครับก็คือมวยลีลานะครับเรื่องของกระบวนท่าการไหว้ครูนะ ก็ได้มาจาก ประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะครับ สิบหกขีดสิบเจ็ด ทั้งสองคนนะเหรียญทองส่วนเหรียญเงินได้มาจากประเภทชายไหว้ครู สิบสี่ขีดสิบห้า แล้วก็ได้มาจากรุ่น สี่สิบ กิโลกรัมหญิง ส่วนเหรียญทองแดงได้มาจากไหว้ครูหญิงนะครับ สิบสี่ สิบห้า อ่ะนี่ก็คือที่ไปที่มา ของเหรียญรางวัลที่เราได้มาแอดมินเสียดายมากๆเลยนะครับคือเป็นเรื่องราวของศิลปะการต่อสู้มวยไทยเป็นของไทยนะแต่ว่าฟิลิปปินส์นี่โกยเหรียญไปเยอะมากเลยนะครับถ้าเป็นฟิลิปปินส์เนี่ย ประเภทหญิงนะครับไหว้ครู สิบสี่ขีดสิบห้า ฟิลิปปินส์ได้เหรียญทองไปไทยได้เหรียญทองแดงนะครับฟิลิปปินส์ทำได้ดีกว่าได้คะแนนไป เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ไทยเรา แปดจุดหกศูนย์ เหรียญเงินเป็นของมาเลเซีย แปดจุดแปด ศูนย์ แล้วก็ประเภทชายนะครับไหว้ครู สิบสี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ก็คว้าเหรียญทองไปอีกนะครับได้คะแนน เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ไทยเราได้เหรียญเงินได้ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ คะแนน อันดับสามเป็นทองแดงก็คือมาเลเซีย ต่อมาเป็นประเภทหญิง สิบหกสิบเจ็ด นะครับไทยเราคว้าเหรียญทองครับ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญเงินเป็นของฟิลิปปินส์ แปดจุดเก้าสาม แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของมาเลเซีย ประเภทชาย สิบหกสิบเจ็ด ไหว้ครูนะครับไทยเราก็คว้าเหรียญทองมาได้ เก้าจุดสองสาม อันดับสองเป็นฟิลิปปินส์ เก้าจุดสองสาม เหมือนกันแต่น่าจะมีเรื่องของเศษคะแนนพลิกแพลงกันคิดว่านะแล้วก็อันดับที่สามเป็นอิรักนะครับได้เหรียญทองแดงไปส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภททีมผสมเนี่ยฟิลิปปินส์ได้ไปครับ ได้เหรียญทองไป เก้าจุดสองศูนย์ อันดับสองได้เหรียญเงินเป็นสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ แปดจุดสามศูนย์ อันดับที่สามเป็นมาเลเซียนะครับก็ขอชื่นชมต่างชาติเขาสามารถเรียนรู้มวยไทยได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องของการไหว้ครูเนี่ยสามารถเอาชนะไทยได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเขาเรียนรู้ได้ดีมากๆเลยคนฟิลิปปินส์ก็มาเรียนมวยไทยกันเยอะนะครับ ทีนี้เราไปพลาดในรุ่น สี่สิบ กิโลกรัมหญิงนะครับรอบชิงเหรียญทองเนี่ยเราแพ้ให้กับอิหร่านไปครับ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้า โอ้โหแพ้นิดเดียวเองนะครับน่าเสียดายแอดมินก็ยังเสียดายเลยนะแต่ว่าเราก็ยังมีลุ้นเหรียญอีกหลายรุ่นนะครับสำหรับการแข่งขันมวยไทยนะเหลืออีกสี่รุ่นที่ยังรอลุ้นอยู่ตอนนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นรายละเอียดสรุปการแข่งขันแล้วก็ที่ไปที่มาของเหรียญรางวัลทีนี้เรามาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับ จีนรั้งอันดับที่หนึ่งอยู่นะครับยี่สิบหกเหรียญทองสิบแปดเหรียญเงินแปดเหรียญทองแดงเหรียญรวมห้าสิบสองเหรียญและที่สำคัญไทยเราก็ขยับขึ้นมาเป็นที่สองเหมือนเดิมแล้วนะครับเก้าเหรียญทองหกเหรียญเงินห้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบเหรียญอันดับที่สามอุซเบกิสถานเก้าเหรียญทองสี่เหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบสองเหรียญอันดับที่สี่อิหร่านแปดเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินสิบหกเหรียญทองแดงเหรียญรวมสามสิบเอ็ดเหรียญอันดับที่ห้าฟิลิปปินส์หกเหรียญทองห้าเหรียญเงินสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบห้าเหรียญ อันดับที่หก คาซัคสถาน ห้าเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินสิบสามเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบห้าเหรียญอันดับที่เจ็ดไต้หวันสามเหรียญทองสี่เหรียญเงินสิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเจ็ดเหรียญอันดับที่แปดสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์สามเหรียญทองสามเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงเหรียญรวมแปดเหรียญอันดับที่เก้าบาเรนสามเหรียญทองสองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงเหรียญรวมหกเหรียญอันดับที่สิบอินเดียสองเหรียญทองหกเหรียญเงินสิบเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบแปดเหรียญถ้าชาติอาเซียนของเราอันดับที่สิบสี่เป็นอินโดนีเซียหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินสิบเอ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบสี่เหรียญ แล้วก็จะมีเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้นะครับอันดับยังไม่ขยับอยู่ที่หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินสามเหรียญทองแดงอันดับที่สิบแปดญี่ปุ่นนะฮะหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง ญี่ปุ่นนี่ก็อันดับกี่เหรียญไม่ค่อยขึ้นเลยนะอันดับที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเวียดนามสี่เหรียญเงินสี่เหรียญทองแดงเหรียญรวมแปดเหรียญเวียดนามยังไม่ได้เหรียญทองเลยแล้วก็อันดับที่ยี่สิบสามมาเลเซียหนึ่งเหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมสิบเหรียญ ส่วนอีกประเทศหนึ่งก็คือกัมพูชานะถ้าอยู่ในอาเซียนของเราก็คือสองเหรียญทองแดงกัมพูชาได้เหรียญเพิ่มแน่นอนเพราะว่าเขามีชิงทองสองรุ่นนะครับสำหรับมวยไทยนะทีนี้ก็มีโปรแกรมอีกเยอะแยะต่างๆมากมายสำหรับวันนี้นะครับเอ็นมีก็อัปเดตไปแล้วว่ามีรายการอะไรบ้างสามารถรับชมได้เลยเดี๋ยวถ้ามี ช่องทางการถ่ายทอดสดเดี๋ยวเอาแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมปกติสามารถรับชมเชียร์ ทางด้านกีฬาไทยของเราในแต่ละชนิดกีฬาได้นะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราตอนนี้แอดมินคิดว่าน่าจะชนะขาดลอยไปแล้วแหละนะครับเพราะว่ากำลังดุเดือดนะคือหาช่องทางถ่ายทอดสดไม่ได้นะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณภาพหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ก็พยายามหามาให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดต เป็นคลิปไฮไลท์การแข่งขันให้รับชมอีกครั้งแต่แอดมินมองว่าไทยเราน่าจะชนะกาตาร์ไปแบบง่ายดายมากๆเลยเพราะว่าในช่วงของเซตหนึ่งเซตสองนี่ชนะขาดลอยมากๆนะครับตอนนี้ก็กำลังแข่งเซตสามน่าจะจบแล้วแหละคิดว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกครั้งครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับติดตามกันได้ใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเอเชียนยูธเกมสองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ